จ๋า
Jeg vet andre
เย็นมาก็ตกอีกแล้ว ตอนนี้
Opplever
จะสามทุ่มแล้ว กลางวันก็ตก กลางคืนก็ตก จะตกไปถึงไหนกันเนาะหิมะเอ้ย
Ei gode han
มันหนาวไม่พอเหรอแปดเดือนแล้ว
Sjøl veldig begeistra, overraska, positivt overraska, når jeg kjørte hit og skjønte at det var fire
โอ้ย
For for oss så var det helt klart et gode kontra
เบื่อกับหิมะเหลือเกิน
hamsterhjul og
ทางอื่นเขามีแต่แดด ทางนี้มีแต่หิมะเด้อ
Kjøre fritidsbåt eller vannscooter i over femti.
อันนี้ก็เดือนพฤษภาแล้วก็ยังบ่ทันหมดอยู่หิมะเอ้ย เจ้าสิตกไปฮอดไส งึดอีหลี สิ้นเดือนพฤษภาคมแล้วเดือนหน้ากะ มิถุนายน
Tiltak for å for å
มันจะตกไปถึงเดือนไหนเนี่ยหิมะ
Fare det er ved å kjøre i store hastigheter båt.
Det er noe som trengs, for å være helt ærlig. Det er det. Båtførerne er bare digital push. At folk
โอ้ยโอ้ยทางภาคเหนือของนอร์เวย์เด้อพี่น้องเอ้ย หิมะหลายคัก ทางอื่นเขานี่แสงแดดออกดอกไม้ก็ออกงาม บรรยากาศดีบัดทางนี้แล้วโอ้ยเนาะ
Avlyses etter at
ข้อยเรา
men i dag
งึดหลายหิมะนี่ คือสิตกไปฮอดไสแล้วหิมะตกก็ไปไสบ่ได้ก็อยู่แต่ในเรือนเบิ่งปลูกผักก็ คือสิบ่ได้กินดอกเนาะปีนี้เนาะ เบิ่งสตรอเบอรี่ข้อยกำลังขึ้นมันสิได้กินบ่นี่ ตายตายตายหิมะ
Her i
โอ้ยหมดความสิเว้า
Som i hovedsak er opptatt av
รอให้แสงแดดออกก็บ่มีแดดดอก สิซัมเมอร์ ซัมเมอร์อิหยังดอก โอ้ย
National Geographic.
เมืองนอร์เวย์นี่
Kjenner til T
ทางอื่นเป็นคือคือเมืองนอร์เวย์บ่พี่น้องเอ้ย
We really want to learn about the country that we're visiting and get a sense of.